สวัสดีชาว Socialcam นะครับ ก็วันนี้ไม่มีอะไรหรอก เดี๋ยว จับน้ำแล้วก็เลยจะมาให้ดูว่าเราอะ ล้าง clean เครื่องสำอางยังไงบ้าง ก็คลิปก่อนหน้านี้ดูไปแล้วเนอะว่าเราแต่งหน้ายังไง นะก็ใช้อะไรบ้างนะก็ลองใครสนใจลองเอาไป adapt ใช้ดูได้นะ เพราะว่า มันก็เป็นวิธี basic เนาะ นะแต่วันนี้ก็มาดูว่าใช้อะไรบ้าง เวลาที่จะล้างหน้าทุกวันนะทุกวันวันนี้ต้องบอกก่อนว่าแรงบันดาลใจจากพี่ชอย เห็นพี่ชอยเขาทำคลิปเช็ดหน้า ก็เอามาให้ดูบ้างว่าเราใช้อะไรบ้างนะเพียงแต่ว่าวันนี้ก็ อย่างที่เห็นมันก็จะมีเป็นแป้งรองพงรองพื้น บี บี สารพัดนะครับ ขั้นตอนแรกเลยที่เราจะใช้นะครับ เราก็ต้อง clean remove makeup อะไรทุกอย่างออกก่อน ใช้ตัวนี้ Bioderma นะ ตัวนี้ก็ดีนะ เป็นสูตรสำหรับผิวที่แพ้ง่ายเอ่อ Sensibio นะ สำหรับตาและปากคือเช็ดได้หมดเลย เช็ดได้หมดเลยนะ ทั้งตาทั้งปากทั้งผิวหน้าเช็ดได้หมดเลย คือมันเป็นเอ่อ Makeup Remover ที่ทั้งตาและปากแล้วก็ all in one นะ สะดวกดีอะชอบ แล้วมันขั้นตอนเดียวคือไม่ต้องมานวด ไม่ต้องมาเหมือนกับ เอ่อพวก cleansing cream นะ แต่ถ้าใครชอบอารมณ์ cleansing cream ก็โอเคนะ เพราะว่ามัน cleansing cream อ่ะ มันจะให้การชำระล้างให้การ clean ที่ หมดจดกว่า พูดตรงๆคือหมดจดกว่า หมดจดกว่ายังไง คือตัวนี้เนี่ยมันเป็นตัวชำระล้างที่ว่า บางทีเนี่ยเราเช็ดรอบเดียวไม่หมด อืม แต่คือ cleansing cream อ่ะ เวลาเรา จะล้างอ่ะ แล้วก็มานวดก่อนถูกป่ะ ก็นวดนวดนวด นวดเบาๆ อย่านวดแรง นวดเบาๆ ไปเรื่อยๆ วนๆ แล้วก็เช็ดออกนะครับ อาการเดียวกันแต่ว่าตัวนั้นมันจะเป็นการช่วยนวด หมุนวนทำให้ช่วยนวดหน้าไปในตัวเอาง่ายๆนะ นี่ผมก็เช็ดสังเกตเวลาเช็ดผมจะเช็ดออกข้างนอก จะไม่เช็ดย้อนรูขุมขน นะครับก็จะเช็ดออกอย่างนี้ ให้ดู เสร็จซาก แผ่นแรกผ่านไปแล้ว อีกครั้งหนึ่ง ขอบอกขวดหนึ่งใช้นานมากเลยนะเออ จำได้ว่าตั้งแต่ ตุลา ตุลาปีที่แล้วนะครับมิถุนาจนเนี่ยตุลาจน วันนี้มิถุนาละ อืมตุลาปีที่แล้วจนถึงมิถุนาตุลาห้าห้าถึงมิถุนาห้าหกนะ เช็ดอีกสักรอบหนึ่ง ใช้ด้วยกันใช้ทุกวันด้วยนะ ยังตั้งเท่านี้เนี่ย เออ อันนี้ได้มาตอนไปฮ่องกงบอกก่อน หิ้วมา เมืองไทยเดี๋ยวนี้มีขายแล้วบูธวัตสัน แต่ว่าเป็นไซส์เล็กๆอ่ะ ร้อย มิลลิลิตร หรือไงนั่นแหละ ใช้ดี ลองได้ ลองซื้อมาใช้ดูได้ มันก็เช็ดนะ เพราะว่า คือทาถึงไหนก็เช็ดถึงนั่น เอาง่ายๆ ทาคอก็เช็ดคอด้วย พระเจ้า ใต้ตาก็เช็ดได้นะครับ เพราะว่าตะกี้เขาบอกแล้วว่าเช็ดรอบดวงตาได้ด้วย ตัวนี้ดีอย่างเวลาบางทีมันแบบเผลอเข้าตา มันไม่ระคายเคืองมากไง อย่างถ้าเป็นพวกครีมอะ ที่เป็น cleansing cream ทั้งหลายเข้าตาแล้วโอ้แสบทั้งแสบทั้งเคือง อ่า ก็พอประมาณแล้วนะครับ ผม อีกทีนึง ผมจะใช้ น้ำเกลือ เพื่อเช็ดเอา เคมีหรือเอาตัว ตัวไบโอเดอร์มาเนี่ยออกไปด้วย เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องทา ครีมละลายหัวสิว ครีม เดี๋ยวว่าใช้ภาษาไทยไม่ดี ครีมละลาย สิ่งอุดตันนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่าช่วงนี้เนี่ยมันจะมีเหมือน อุดตันเล็กๆ ทำให้ผิวเรา ดูไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ ช่วงนี้เริ่มจะ ดูแลหน้ามากขึ้น แต่แปลกนะหน้าพอเวลาดูแลมากๆมันชอบมีนู่นมีนี่มีนั่น เหนื่อย อีตอนไม่ดูแลไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ค่อยมี นะ ก็จะเห็นว่ามันก็จะ จากครั้งแรก <laughs> ถึงครั้งนี้อ่านะครับ อ่ะพอเสร็จแล้วนี้ผมใช้เพิ่งลองใช้ดู เบนแซก นะครับ ตัวนี้มันก็จะทาทิ้งไว้ประมาณ อ่าบางคนก็บอกประมาณ ยี่สิบ นาที บางคนก็บอกประมาณครึ่งชั่วโมง บางคนก็บอกประมาณชั่วโมงหนึ่งอ่านในพันทิปมา ก็ทาไปสักส่วนตัวผมทิ้งครึ่งชั่วโมงก็โอเคแล้วอะ ทาให้ทั่ว เลี่ยงรอบดวงตานะครับ เพราะว่า ผิวที่ในบริเวณที่บอบบางเนี่ย มันจะเสี่ยงต่อการเกิดการระคายเคือง ร่องจมูกก็เลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะ สังเกตดูมันจะไม่ค่อยทาตรงร่องตรงเนี้ยตรงปีกจมูกไม่ทา กับรอบดวงตาแล้วก็มุมปากจะไม่ทา อ่ะแล้วเราก็ทิ้งไว้ นะหลังจากนั้นพอเสร็จปุ๊บเดี๋ยวก็จะไปอาบน้ำล้างหน้านะครับ แล้วเสร็จก็ทาครีมบำรุงแล้วก็นอน นะสำหรับวันนี้ก็ say hello go inter goodbye ไปกับเพื่อน Socialcam Facebook YouTube ทุกคน นะครับสงสัยอะไรอยากรู้เรื่องอะไร ถ้าตอบได้ก็จะตอบนะครับ ถ้าตอบไม่ได้ก็จะไปหาคำตอบมาให้นะ โอเค วันนี้บ๊ายบายครับ